สวัสด,ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเอฟซี FC ทุกท่านจ้าเมื่อนี้ก็มารอตลาดนะโคกระบือโ,โดนโทอยนะคะวันจันทร์ที่สี่พฤษาหกสี่ค่ะตลาดงูอาหารบ่อกอยหลายนะคะเพราะว่าคนหากงหัสจักว่าเปิดนะคะบางคนที่เบิ่งคลิปก็กเห็นว่าเปิดก็มาบางคนก็ยังบอกหูว่าเปิดแต่ตลาดมองอื่นก็ยังบอกว่าเพิ่นเปิดหรือจยงไนแต่ตาลางที่มีน่ะมี วันจันทร์มีที่ดอนทอยแล้วกับกุสุมานวันจันทร์วันอังคารถ้าเพื่นยังเปิดอยู่กับนาล้อมนาล้อมกับกุสุมานอีกกุชุมานมีสองมือวันอังคารก็มีกุสุมานวันพุธกุดเรือคำาลงมาไฟวันพึ่งหัด จากตลาดที่เป็นลักเกตนะเพิ่นเปลี่ยนไปเป็นน้องทุ่มเพื่อละน้องทุ่มกับทางพุ่นละทางไปทั่วโคกสีบอลอะไรนี่แหละวัดตึ้หัดนะวันศุกร์นะทะเล่วันเสาก็ท่าเร่บ้านอานนอนนนท,าทาอิตย์ทัว่วบ้านเสื่อมนี่แหละแถวๆแถวๆ แถวกลางหน่ยบ้านเสื่อมมันสุกบ้านเสาร์ทะเลมันสุกทะเลวันเสาร์ทะเลวันอาทิตย์ถ้าเพิ่นเปิดแล้วก็มีเซก้ากับกับดอกมะไฟดอกมะไฟเพิ่นก็เปิดอ่ะซั่นพะนะกับอยู่อยู่บ้านเสือ่อมแถวนี้ก็มีบ้านเสื่อมนะคะตลาด ตลาดนักโครกระบือถ้าเหตุการณ์สถานการณ์มันปกติแล้วก็ก็ะเรื่อทยอยเปิดเลยเนาะแต่ละทีละบอลมีทุกวันมีทุกวันเลยอาทิตย์จันทร์อธิจันทร์อาคารพู้พหาสุกเสาโอโหโอ้โหแมงตื่น คนติขายละบ่อตัวนี oh, ้ไปทางใดบ่นี้สซาหโ่าร้อยเพาันว่าซื้อบ่อโอซามโฮห่าร้อยฮะไ้บันว่าซื้อสีแดงอยู่คุ้มไหนให้บันว่าซื้อ หน้าโรงเรียนบ้านวาาโรงเรียนบ้านวาน้อยถ้าสนใจดิ้สไปเบิ่งเลยไปเบิ่งเลยคุมหน้าโรงเรียนบ้านวาาโรงเรียนบ้านวาน้อยช่วยเพ็ช่วยเพชเบอร์โทรดิศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าสามแปดเก้าศูนย์สี่เจ็ดสา7เจ็ด หาเลโตหาเลยวาน้อยบ้านวาน้อยบ้านวาน้อยคุ้มหน้าโรงเรียนคุ้มหน้าโรงเรียนอันนี้ท่านได้ถ่ายอันสองสามตัวนึงไลยเพราะว่าไม่มาลายนะมื่อวานไม่มาลายนะนัดแรกครับนัดเล็กหากองหูจักว่าเปิดเนาะถ้าแม่ไพ่เบิ้งคีบสามกระโดดกองหูจักได้ว่าเปิดตลาดเพราะว่าแจ้งเมื่อวานนี้นะว่ารี่สองตัวนี่กะใส่ สองโตเนี่ก็ขายคือกันขายคือกันครับเท่าไรนะห้าหม่นเจ็ดสองโต้สองโตห้าหมื่นเจ็ดสองตี่ห้าหมื่นเจ็ดส่งถึงบ้านเลส่ถึงบ้านดิโบทูกันอันเก่าครับตัวใดล่ะศูนย์เก้าสามแปดเก้าศูนย์สี่เจ็ดสามเจ็ดส่งห้อยบ้านเลยตบนั้น ถ้าต้องการสองฮอบาทเลยว่าสิคนนั้นโตมาเลยโตมาเบอร์นี้นะคะตัวนี้สองตัวนี่หละห้าหมื่นเจ็ดห้าหมื่นเจ็ดค่ะสองตตัวนี้คือเบอร์สองตัวนี่ห้าหมื่นเจ็ดห้าหมื่นเจ็ด จูงนับประมาณนี้แหละเมือเออ่อไละอืา้้อครับซื้อแล้วสองมื่นสามห้าร้อยซื้อน,นี่ซื้ออยู่นี่ครับเออเออบบซื้ออยู่ได้หาอ้เจ้าคือได้ถือแทะนั่นแหละจะมาได้สาหรอือเ่า เขาถักอะไดิสิดสจบแล้วครับโอ้มาแต่เช้าเรได้ถือได้เนาะบอกว่าเห็นมันเงินใหญ่ข้นราคาขึ้นครแม่ท่ะเลยจะเมื่อบ้านไหนอากาศครับขาดเออเคค่ะโชคดีค่ะอันนี้สาวหาหาร้อยสาวหาหาร้อยแบบนส้ผู้นั้นผู้นั้นต่อแล้วผู้นั้นด เปลี่ยนกันติเปลี่ยนกันตัวนี้เดี๋ยวพอเจ้าหาเจ้าหาตัวนี้พอมีเบอร์บ่เอาตุบกันเลยทุกัวนาตุบกันทิตูบกันก็แม่ขาวนะสองตัวฮะโอ้ตัวดำนี่เด็กของใครโคไปติ มาซื้อเอาตลาดนะพอน้ำมาเบิ่งเอาตลาดก็ได้นะถ้าแม่นเปิดกัมื่อื่นบ้านไหนพุนกุสุมานไปกุสุมานอยู่บ่กุสุมานสันถัดีคนละกุสุมานถ้าแม 10. ่นเปิดกับกุสุมานนะคะมื่อื่นนะผู้เดินไล่มุนดลุล่ะพ่ออันนี้ส่งขายแล้วจ่ายเงินจะให้กันละ รถกระไรเมื่อแล้วพอด,ดีโอ้พอดอาคือรถแล้วกระมีพอดีไรเมื่อแล,ะละ้วรถกันเริ่มที่แรกก็เลยบุลาปันไดเอาไว้หน้าต่อไปนะคะเจอกันนะคะ <c oughs> ก็มานี่ยแะค่ะทยอยเมื่อละเพราะว่านัดเร็กกับลายปันไดบ่ท่านเ้าค่ะบ่บ่ได้ลายทางเฮ้าปลอดภัยอยู่บ่ได้ลายปันได้ว่างแล้ว โล่งแล้วอันนาคตขึ้นรถล,ละ่ะเราขึ้นเมืองล่ะนะอันาคตไปขายตลอดได้นะ คนสวยนะเอาขึ้นเองขับเองโอ้มันสินลรบปไปซะจังหน่อยแน่ะนน <laughs> จะคือรูนั้นมาขายให้กันอยู <laughs> ่ อันนี้ของในหอยตอมนะคะทนใจทักมาได้นะคะที่ไปถ่ายมีคลิปหนึ่งเราไปถ่ายเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปนะคะพัฒมาสามโคมพคนนี้สามสามโคมเนาะตัวตัวน้อยเดีกตัวเล็กหนาเด็กเนาะ ดิกินยาก่อนขึ้นรถสนใจกระทักมาได้ที่เบอร์นะหอยต้มนะคะต้อมควายซิ่งค่ะศูนย์แ4ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสี่สีเก้าสี่ไันไปไปขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถพนดเอาว่าการหย่าพอดีว่กิหนหย่าเก่งอยู่นะกิหนหย่าเก่งมันกัดจะอ้นวนเนาะเป็นโคมสามโคมสี่โคมพอด้ของในหอยตอมนี่พอดจะเอาขึ้นรถก่อนสี่เมือท้ายคลิป ตามแม่มาลูกๆตามแม่มาลูกๆอาขึ้นไปขึ้นไปกีนหยาดังพวยพวันะกัดห้าดังพวยพวัตมันนั่งกี่ห้าอยู่ เลยพอดีโอ้แม่คืนมันอะไรรู้ขึ้นเะน้ะเรียบร้อยตีเรียบร้อยติเรียบร้อยเมื่อได้ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้าพบพบกันค่ะนดหนาค่ะถ้าเหตุการณ์สาหานาการมันดีขึ้นกะเจอกันค่ะอาทิตย์นาค่ะวันจันทร์หน้าค่ะพี่โดนทอยค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนคะ่ะขอให้ท่านท่านโชคดีคะ่ะสุขภาพแข็งแรงมันหมานร่ำรวยแฮงเงปังๆคะ่ะสุขภาพดีมีชายไปกว่าครึ่งสุขภาพดีไม่มีขาอยากได้ทำเอาขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะโชคดีคะ่ะขอบคุณมากคะ่ะสวัสดีจ้า